สาวคู่กรณี แป้งอรจิรา ตอบกลับแบบนี้หลังอ่านคำชี้แจงดาราสาว สืบเนื่องจากประเด็นที่แป้งอรจิรา ออกมายอมรับว่าดาราชื่อเล่น ปอปา ชื่อจริง ออ่าง คือตนเอง หลังถูกชาวเน็ตรายหนึ่งอัดคลิปลงติ๊กต็อก แฉพฤติกรรมในร้านอาหาร ทำอาหารเลอะเสื้อตน แถมโดนด่าว่าไม่มีมารยาท ซึ่งทางด้านสาวแป้งได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น บอกว่าสังเกตว่าอีกฝ่ายแสดงท่าทีไม่พอใจต่อการขอโทษของแป้ง ซึ่งตอนนั้นแป้งยอมรับว่าตกใจกับท่าทีที่อีกฝ่ายได้แสดงออกมา จึงได้เล่าเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของแป้งฟัง ซึ่งอยู่ด้วยกันตอนนั้นพอดี แป้งยอมรับว่าแป้งพูดว่า no manner ไม่มีมารยาทกับเพื่อน โดยในส่วนนี้แป้งยอมรับผิดที่ด่วนตัดสิน และควรทำความเข้าใจกับท่าทีของฝ่ายตรงข้ามก่อน ล่าสุดคู่กรณีของสาวแป้งก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า ที่น้องออกมาขอโทษพี่ให้อภัยหมดใจ เพราะไม่ต้องการเอาชนะ แค่ขอความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุ เข้าใจดี ไม่ได้ตั้งใจ แค่ต้องการให้ออกมาพูดความจริงแค่นั้น ถือว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วแยกย้าย